มันเดินแนวได้เนียนกว่า smooth กว่าแล้วก็แนวสวยกว่าด้วยนะดูจากแนว TIG กับแนวเพานะ
อันนี้จะเป็นการเชื่อมแบบ Power Auto นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบตู้เชื่อม TIG รุ่น 315P เป็นยี่ห้อ KOVET กันนะครับ ตู้นี้เหมาะสำหรับงานอุตสาหกรรม สามารถทำงานได้ 2 ระบบ การเคลื่อนย้ายของตู้นะครับ สะดวกสบายเพราะว่าตู้นี้ จะมีล้อในการเคลื่อนย้ายนะครับ เหมาะสำหรับ เคลื่อนย้ายไปตามจุดต่างๆ ของหน้างานได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีช่างนะครับที่จะมาทดสอบตู้ให้กับเรานะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างทดสอบให้ดูว่าการเชื่อมออกมาแล้วเป็นยังไง ทีนี้เรามาใช้แบบเพากัน เพานะ สักครู่ เริ่ม ค้างไว้เลยแล้วก็ขยับมืออย่างเดียว อันนี้จะเป็นการเชื่อมแบบ Power Auto นะครับ ก็คือเราไม่ต้องกดระบบฟังก์ชันติ๊ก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 แบบต่อเนื่องนะครับ ก็คือเรากดฟังก์ชัน Power จะทำงานโดยอัตโนมัติ โอเคนะ
นี่ดีนี่ดี
นี่ดีนะ
นี่ดีดีเนี่ยเหมาะกับช่างเลยนะ
เมื่อสักครู่ได้ทำการทดสอบแล้ว การใช้งานเป็นยังไงบ้างครับพี่
TIG เนี่ยปกตินะแต่พอมีเพาเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่า มันเดินแนวได้เนียนกว่า smooth กว่าแล้วก็แนวสวยกว่าด้วยนะเนียนกว่าเลยแหละเนี่ย
เนียนกว่าเลยใช่ไหมครับ
เห็นเลยเนี่ยสองแนวเลย
จะสามารถตอบได้เลยว่าเหมาะสำหรับเอาไปใช้งานได้แบบมีประสิทธิภาพเลยใช่ไหมครับ
สำหรับงานยาวๆผมว่าเพาเนี่ยเหมาะผมว่ามันสะดวกดีอะ
สะดวก
เรากดแช่แล้วมันทำงานเองเลย
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบอีกชิ้นงานหนึ่งเป็นชิ้นงานประเภทอลูมิเนียมนะครับ เมื่อกี้เราได้ทำการทดสอบนะครับว่าเราเชื่อมอลูมิเนียมเราจะมาสอบถามพี่ช่างกันว่า เชื่อมอลูมิเนียมแล้วเป็นยังไงบ้างผลที่ได้มา
ถือว่าติดง่ายอยู่นะครับเชื่อมง่ายอยู่
เชื่อมง่ายแล้วเวลาเชื่อมออกมาเนี่ยก็คือสามารถละลายนะครับ โลหะได้ดีด้วยนะครับทำให้การเติม
ละลายเนี่ยดีอยู่แล้วเพราะหนาหนาขนาดนี้ยังละลายได้เลย
ใช่ไหมครับ นี่แหละครับ วันนี้เราสองคนนะครับก็ได้ทำการทดสอบ
ครับ
ประสิทธิภาพของตู้วันนี้ก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะครับพี่เนาะ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ด้วยครับผม
สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับผม